勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลอุลตร้าแมนแห่งความมืดตัวจิ๋วนั่นเอง สำหรับเจ้าพวกนี้นะครับก็จะมาจากงาน Colle Chara Ultraman ชุดที่ แปด นะครับผม โดยชุดนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ นั่นก็คืออุลตร้าแมนซีโร่ อุลตร้าแมนรอสโซ อุลตร้าแมนบลู อุลตร้าวูแมนกรีโจ อุลตร้าแมนซีโร่ดาร์คเนส อุลตร้าแมนออฟดาร์ค อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ และกรูจิโอบอลนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปหมุนเองนะ อันนี้ไปซื้อต่อเข้ามาอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเลือกมาเฉพาะแต่อุลตร้าแมนที่มันเป็นฝั่งความมืดนะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ลูกแรกกันเลยนะครับ ครับ และสำหรับลูกแรกที่จะให้ดูก็จะเป็นลูกสีดำนะครับผม นั้นเรามาแกะกันเลยนะครับ มา ลูกนี้ก็จะเป็น ชืบนี่เป็นอุลตร้าแมนซีโร่ดาร์คเนสนะครับ นี่ก็จะมาในซองพลาสติกใสอย่างนี้เลยนะครับผม และในไข่นะครับก็จะมีใบแบบแถมมานะ เรามาดูใบแบบกันสักหน่อยนะครับ นี่ กางออกนะครับ ด้านหลังมันจะเป็นแบบรายละเอียดคำเตือนอะไรต่างๆนะ ส่วนด้านหน้าของใบแบบเนี่ยก็จะมี เป็นก็จะเป็นฉากใน Ultra Galaxy Fight นะครับ ที่ซีโร่เข้ามาช่วยกรีโจจากการโจมตีของ Ultra Dark Killer นั่นเอง นี่ถัดมานะครับจะเป็นแบบนะก็จะมีชื่อเขียนด้วยนะครับอุลตร้าแมนซีโร่ อุลตร้าแมนรอสโซ อุลตร้าแมนบลู อุลตร้าวูแมนกรีโจ อุลตร้าแมนซีโร่ดาร์คเนส อุลตร้าแมนออฟดาร์ค อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ และกรูจิโอบอลนะครับ ใบแบบก็สวยงามเลยนะ นั้นเราก็ไปแกะออกจากซองพลาสติกใสกันเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับผมกับอุลตร้าแมนซีโร่ดาร์คเนสนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวฐานกันก่อนนะ ในส่วนของตัวฐานเนี่ยก็จะมีชื่อนะครับอุลตร้าแมนซีโร่ดาร์คเนสนะครับผม แล้วก็เป็น โลโก้ของที่อุลตร้าแมนตัวนี้ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น Ultra Zero Fight นะครับผม นี่ สวยงามเลยนะฐาน ด้านล่างนะครับก็ไม่มีอะไรนะ มาดูกันที่ตัวอุลตร้าแมนกันดีกว่านะครับ นี่ซีโร่ดาร์คเนสของเรา เท่มาก โอ้โหหัวมันแน่นจังเลย หัวเบี้ยว โอเค ขยับได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดด้านหน้านะครับ ด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง และด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้ลงสีอะไรนะ ด้านบน ด้านล่างจะมีรูไว้เสียบกับฐานนะครับ จุดขยับก็ขยับหัวได้ สามร้อยหกสิบ เลยนะครับผม แล้วก็แขนนะครับ ขยับได้ขึ้นลงนะ จริงๆก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ แหละ แต่ว่ามันติดหัวนะครับ หัวโต แล้วก็เอามาประกอบกับฐานกันดูนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ ตัวฐานมันมีส่วนที่ยื่นออกมานะ ก็เสียบเลย ชึบ เรียบร้อย เท่านี้ก็เป็นการ ประกอบเสร็จสิ้นนะครับ นี่ Zero Darkness ของเรา เท่มาก สวยงามนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะ สำหรับตัวต่อมานะครับ ก็จะมาในกาชาปองลูกสีเขียวนะ มาแกะกันเลยนะครับ มา สำหรับลูกนี้ก็จะเป็น ชึบ นี่ อุลตร้าแมนออฟดาร์กนะครับผม นั้นเดี๋ยวเราไปแกะออกจากซองพลาสติกใสกันเลยนะครับ ชึบนะครับผม นี่ได้มาแล้ว มาเริ่มกันที่ตัวฐานกันก่อนนะครับ ในส่วนของตัวฐานเนี่ยก็จะเป็นโลโก้จากซีรีส์อุลตร้าแมนรู้บนะครับผม นี่ก็มีชื่ออุลตร้าแมนออฟดาร์กนะครับ สวยงามครับผม มาดูในส่วนของตัวกันนะครับ นี่ ออฟดาร์กน้อยของเรา โอ้โห ดูค่อนข้างเท่เลยนะครับ โอ้มีมีรอยด้วย นี่ขนาดมือหนึ่งนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สวยงามอยู่ หมุนหัวกันนะครับ หัวตอนแรกมันจะแบบหมุนยากๆหน่อยนะ เออโอเค ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้คือสี เสียง ไม่ใช่เสียงหักนะ เสียงหมุนนะครับ อ่ะ ที่ตอนแรกมันหมุนยากน่าจะเพราะว่ามันมันอยู่ในกาชาปองนานนะครับ สีมันอาจจะติดติดกัน นี่ ได้มาแล้วนะครับอุลตร้าแมนออฟดาร์ค หัวก็เหมือนเดิมครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ เลยนะครับผม นี่ แล้วก็แขน ก็หมุนได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าติดหัว ถ้าไม่ติดหัวก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับผม ตัวก็เป็นสีเงินนะ สวยงามเลยนะครับเนี่ย มันเป็นสีเงินแบบเมทัลลิกด้วยนะ แบบเงาวับเลยนะครับ สวยงามมาก ด้านข้าง โอ้ย อย่างเท่ มา งั้นเราเอามาเสียบฐานกันเลยนะครับ ชึบชึบชึบ นี่เรียบร้อย ออฟดาร์คของเรานะครับ ประกอบฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหมสวยงามจริงๆนะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะ มาครับสำหรับลูกต่อมาก็จะเป็นกาชาปองลูกสุดท้ายแล้วนะครับผม กาชาปองลูกสีม่วงนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเดาแล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไร เพราะว่าในชุดนี้อุลตร้าแมนแห่งความมืดก็เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ นั่นก็คือ ชืบนี่เลย อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าเท่มากเลยครับ นั้นเดี๋ยวเราไปแกะออกจากซองพลาสติกใสกันเลย ชืบมาแล้วนะครับผมตัวและฐาน มาดูฐานกันก่อน ในส่วนของฐานนะครับก็จะเป็นโลโก้ Ultra Galaxy Fight New Generation Heroes นะครับ ก็เป็นตัวที่ Ultra Dark Killer ปรากฏตัวในลักษณะของ Live Action ครั้งแรกนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีชื่อเขียนไว้นะครับ Ultra Dark Killer สวยงามนะครับ โลโก้เท่มาก Ultra Galaxy Fight มาดูในส่วนของตัวกันนะครับ หมุนหัวกันก่อนเลย นี่ตัวนี้หมุนไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับ Ultra Dark Killer นะครับ รายละเอียดก็ทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับผม โอ้โห detail เท่มาก ด้านข้างนะครับ ด้านหนึ่ง ด้านหลัง หัวนี่เป็นหนามๆเลยนะ เท่เลยนะครับ ในส่วนของใบมีดด้านข้างก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ คือแบบ คือเท่มาก โอ้โห สุดยอด หมุนแขนขึ้นดูนะครับ อ้าว อันนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบเฉยเลย สงสัยไม่ติดหัวนะครับ ข้างนี้ ข้างนี้ เอาข้างนี้ก็หมุนได้นะครับ โอ้โห ตัวนี้ไม่ติดหัวนะ สุดยอด งั้นเรามาประกอบกับฐานกันนะครับ เสียบลงไปเลย ชึบ เรียบร้อย อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นะครับผม นี่ เท่มากนะครับตัวนี้ สวยงามเลยนะครับ โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆของทั้งสามตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโมเดลอุลตร้าแมนแห่งความมืดตัวจิ๋วทั้งสามตัวนะครับ โดยรวมก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ผมชอบอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ที่สุดนะ เพราะว่ารายละเอียดทำออกมาเท่มากนะครับ ใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนสาย dark นี่ห้ามพลาดเลยนะครับผม คือนอกจากจะเท่แล้วยังน่ารักอีกด้วยนะครับ และสำหรับแฟนอุลตร้าแมนทุกคนนะครับ ถ้าเกิดชอบอะไรน่ารักน่ารักก็ลายนี้นี่ตอบโจทย์มากเลยนะครับผม ลาย Colle Chara นะครับ เพราะตอนนี้ก็ออกมาหลายชุดแล้วนะในส่วนของอุลตร้าแมนนะครับผม โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย